สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันในลุคแบบแต่งน้อยแต่แต่งนะเออช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คงอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหนหรือว่าเออไม่รู้จะแต่งหน้าทำไมแต่งแบบฉันก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ดีเสียดายเครื่องสำอางอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะต้องอัพรูปลงโซเชียลบลาบลาอะไรอย่างงี้ถูกไหมบางคนก็คือไปเป็นแดนเซอร์ใน TikTok เอยเป็นแบบลงรูปใน Facebook ใน ไอ จี เราก็ควรที่จะต้องแต่งนะคะ แต่เราก็ไม่ต้องแต่งเยอะเหมือนเราออกไปข้างนอก แต่เพียงแค่แบบว่า เฮ้ย ฉันแต่งนะ เวลาเราเดินผ่านกระจกเราก็จะรู้สึกว่า อืม ฉันก็สวยอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งลุคแบบเครื่องสำอางน้อยๆเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราอาจจะแบบดูหน้าไม่เต็มเท่าไหร่เพราะว่าขนตาเราเริ่มแบบล่อแร่แล้วนะคะ เรายังไม่ได้ไปต่อใหม่ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ และตัวแรกที่เราจะลงนะคะก็คือกันแดดของเรานั่นเองนะคะ ที่เรารอมาเนิ่นนานนะคะก็จะวางวางขายก็คือแบบทดลองใช้ประมาณหกเดือนได้นะคะ นี่นะคะ ก็คือเจ้ามีโมตัวนี้นั่นเองนี่นะคะ เป็นกันแดดของเรา นี่ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดสิบกรัมนะคะ ทุกคนสามร้อยห้าสิบบาทสามารถซื้อได้ที่ ไอ จี นี้นะคะ หรือว่าจะทัก ไอ จี พิมก็ได้เนาะ เนื้อครีมนะคะ พิมจะให้ดูเลย มันจะเป็นสีแบบนี้เนาะเกลี่ยง่ายมากๆนะคะทุกคน เราจะเกลี่ยให้ดู เนื้อครีมแบบนุ่มละมุนมาก นี่ เห็นไหมทุกคน เกลี่ยง่ายนุ่มละมุนแล้วมันก็จะปรับผิวของสาวๆเนี่ยสว่างขึ้นหนึ่งระดับนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเน้นความฉ่ำวาวตอบโจทย์ของเรามากๆนะคะ ตัวนี้บางเบานะคะ กันน้ำกันเหงื่อด้วย นี่นะคะ เห็นไหม มันจะปรับประมาณหนึ่งระดับนะคะ สามารถใช้ได้ได้ทุกสีผิวนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยเนาะ ก็แต้มลงไปนะคะ จบ ทาไปแล้วเราก็จะรู้สึกว่า โอ้ยผิวเราดูสุขภาพดีขึ้นนะอะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าพิมทำออกมาเนี่ยเพื่อแบบ อยากได้งานผิวจริงๆที่แบบบางเบาอ่ะ บางเบาเป็นงานผิวนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนที่อยากได้การปกปิดเพิ่มเติมพิมแนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์แต้มแบบเฉพาะจุดได้นะคะ หรือว่าจะลงรองพื้นทับอีกก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ แต่ว่าของพิมอะพิมจะใช้แค่นี้ เห็นไหมคะ อันนี้ทา อันนี้ไม่ทา เห็นไหม มันก็จะพลางๆเอ่อลอยได้อยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ค่อยๆเกลี่ย เนื้อละมุนมากนะคะทุกคนเกลี่ยง่ายมากๆนะคะตัวนี้ ทาหน้าแล้วอย่าลืมทาคอนะคะเราจะแบบ สวยแต่หน้าไม่ได้คอเราก็ต้องสวยด้วยนะทุกคน ใครที่สนใจนะคะก็สั่งซื้อได้ตาม ไอ จี ข้างล่างนี้เลยนะคะนี่เลยนะจ๊ะเจ้ามีโมตัวกันแดดของเราสำหรับสาวๆที่แบบว่าไม่ชอบแต่งหน้าหนา ไม่ชอบทารองพื้นอะไรอย่างเงี้ยอยากได้แบบงานผิวละมุนละมุนก็แนะนำนะคะนี่เห็นไหมมันก็จะได้ประมาณนี้ feel นี้เลยนะคะแก้มเราก็จะใช้เป็นสีสดใสนิดนึงนะคะก็จะเป็น อ่า โฟร์ ยู ทู นะคะ สี่ ซี สอง ห้า เป็นรุ่นหัวใจตัวนี้นะคะ แต้มลงไปนะคะ นิดนึงให้ดูแบบว่าเอ้ย แก้มแดงละมุนจังเลยอะไรอย่างนี้ การปัดแก้มโดยใช้ลิปของพิมพ์ก็คือแบบให้เติมทีละนิดนะคะ ค่อยๆทาทีละนิดอย่าแบบลงทีเดียวถ้าลงทีเดียวมันก็อาจจะแบบ แดงจนเกินไปเนาะ อ่าก็จะได้ feel ประมาณนี้นะคะ จมูกแดงๆนิดนึงอ่า Q Place นะคะ สี่ อาร์ นะคะ เป็น Creamy ศูนย์เก้านะคะตัวนี้ ของ Q Place ทาลงไปเลยค่ะ สีจะประมาณนี้ เราจะทาแค่ข้างในนะคะทุกคนแล้วก็เบลนออกมาข้างนอก ใช้นิ้วนี่แหละนะคะ ค่อยๆเกี่ยวมา ก็จะได้ feel แบบ feel แบบฉันไม่ได้ตั้งใจทาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ต่อไปค่ะเราจะมาไล่ดั้งนะคะไล่ดั้งก็ตามสไตล์เราเหมือนเดิมนะคะก็พี่สอนเขียนคิ้วค่ะ ไปจ้ะ วันนี้เราใช้กระจกอันเล็กนะคะอาจจะแบบไม่ค่อยชินนิดนึง อ่ามาแล้วจ้า ก็จะเป็น feel นี้ ตอนนี้ผมพิมพ์เข้มนะคะพิมก็เลยอาจจะแบบ ไม่ได้ปัดคิ้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะใช้แปรงในที่ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยปัดพวกครีมออกนิดนึงเนาะ จัดทรงเขาหน่อยนิดนึง นะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้ พอครีมเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยแล้วเวลา ออกแดดหรือว่าอยู่ในร่มเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบรู้สึกว่าผิวหน้าเราอ่ะจะดูฉ่ำขึ้นนะคะ แล้วก็ละมุนขึ้นอ่ะเดี๋ยวพิมขอไปเซ็ตผมสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงแดดแล้วก็ดูข้างในร่มอีกทีนะคะ ว่าหน้าเราเนี่ยจะแบบว่าเอ่อฉ่ำไหมเซ็ตขนาดไหนนะคะ อันนี้คือเป็นการแต่งหน้าที่ง่ายมากมากๆมากๆใช้เครื่องสำอางน้อยจริงๆ ใช้ลิปแค่สองแท่งแล้วก็ใช้ กันแดดนะคะ แล้วก็ที่ไหลดังจริงๆอ่ะไหลดังอ่ะเราไม่ต้องไหลก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ลิปแท่งเดียวก็ได้ง่ายไปอีกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบกลับบ้านแล้วก็เอาแบบเครื่องสำอางมาน้อยลิปสติกอะไรเงี้ยเอามาน้อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะกลับนาน แต่ก็คือได้อยู่นานเลยเป็นเดือนนะคะ ก็เลยนี่แหละลองมาแต่ง สำหรับการใช้แบบเครื่องสำอางน้อยๆ แล้วก็ลองมาแต่งให้มันแบบเอ้ยดูแบบ เป็น everyday look แบบง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนไปแต่งตามได้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงแดดกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วจะได้มีกำลังใจทำคลิปขึ้นมาบ่อยๆนะคะ อืมเอาลองไปแต่งตามกันได้นะคะ ง่ายมากๆๆๆๆเลย บ๊ายบาย อันนี้นะคะคือเหงื่อออกแล้ว เพราะว่าร้อนมาก ทุ่มเทจริงๆ ให้ดูว่าเหงื่อออกว่าเป็นยังไงนะคะ